ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Audio Test กับช่อเอื้องโชติกาจันทรงค่ะ เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.caraudiomedia.net นะคะ เรียกว่าเรามาอัปเดตข้อมูลกันในทุกๆสัปดาห์เลย ที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพลาดไปเนี่ยนะ ก็สามารถชมย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เอื้องมีอีกหนึ่ง item ค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็น item ภายใต้แบรนด์ MA Audio ค่ะ นั่นก็คือนี่เลย MA Digi-Q นะคะ เรียกว่าเป็น preamp อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังย่อๆแล้วกัน ไม่ว่านะคะจะเป็นในเรื่องของนี่เลย Equalizer ขนาด 7 band หรือว่าจะเป็นการทำงานด้วยแบบว่าระบบ digital นะคะ ฟังเอื้องสาธยายเนี่ยอาจจะเยอะไปนะ เอาเป็นว่าไปพบตัวจริงเขากันเลยดีกว่าค่ะ กับ MA Audio MA Digi-Q ค่ะ รูปลักษณ์ทั่วไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น preamp ที่มี Equalizer ขนาด 7 band ที่มี Subwoofer Output ในตัว จุดเด่นของเขาเนี่ยนะคะก็คือ Digital Q ตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานแบบ digital มีโวลต์มิเตอร์ในตัวนะคะ แล้วก็มีวางปุ่มควบคุมไว้เพียงปุ่มเดียว โดยให้มีการทำงานแบบ Multifunction ค่ะ เรียกว่าแค่ปุ่มเดียวก็สามารถควบคุมการทำงานได้ทั้งหมดหรูเอาการเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านหลังของเครื่องนะคะ ก็จะเป็นพวกชุดสายไฟสำหรับเลี้ยงตัวเครื่องที่มีแบบบล็อกสกรูขันยึดขนาดเล็กนะคะ ตามมาตรฐานทั่วไป ส่วนที่ช่องสำหรับสัญญาณ Input และก็ Output นั้นนะคะ จะเป็นแบบ Nickel RCA Jacks ค่ะ ที่มีช่องรับสัญญาณ Input 2 ชุดให้ได้ใช้งาน ส่วนที่สัญญาณ Output นั้นนะคะ ก็จะมี 3 ชุดด้วยกัน ก็คือสำหรับลำโพงหน้าหลังอย่างละชุด แล้วก็สำหรับ Subwoofer อีก 1 ชุดค่ะ มาที่ฟังก์ชันและความสามารถของเขากันบ้างนะคะสำหรับ MA/Digi.Q ค่ะ รุ่นนี้นะคะนอกจากในเรื่องของปุ่มควบคุมที่มีเพียงแค่ปุ่มเดียว ซึ่งควบคุมการทำงานได้ทั้ง Master Volume Fader Subwoofer Level Control และ System Battery Voltage Lead Out แล้วนะคะ MA/Digi.Q ยังโดดเด่นด้วยภาคของ EQ7 band 57 Hz 134 Hz 400 Hz 1 กิโลเฮิรตซ์ 2.2 กิโลเฮิรตซ์ 6.3 กิโลเฮิรตซ์ และ 16 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ เรียกว่ามาพร้อมกับภาค Sub Out ที่ปรับจูนความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง 50 ถึง 550 รองรับระบบไฟได้ 11 ถึง 15 โวลต์ DC สามารถตอบสนองความถี่ได้ครอบคลุมในช่วง 10 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ มีความไวของภาค Input 1.1 โวลต์ พร้อมประสิทธิภาพการจ่ายสัญญาณ Max Output ได้ถึง 5.5 โวลต์ RMS เลยทีเดียวนะคะ งานนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ส่วนในเรื่องของการตอบสนองความถี่นะคะ จากการทดสอบ MA/Digi.Q แล้วเนี่ยนะคะ ความสามารถในการตอบสนองความถี่ในรูปแบบของ Full Range ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการทำงานของภาค EQ นั้นนะคะ เราทดสอบได้ที่ 58.23 เฮิรตซ์ 113.1 เฮิรตซ์ 302 เฮิรตซ์ 783 เฮิรตซ์ 2.216 กิโลเฮิรตซ์ 6.089 กิโลเฮิรตซ์ และ 17.22 กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งถ้าพิจารณาจากรูปกราฟแล้วนะคะ ต้องบอกว่าการเก็บรายละเอียดของเม็ดเสียงในแต่ละช่วงความถี่เนี่ยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของ bass boost นั้นนะคะ MA/Digi.Q เนี่ยก็สามารถตอบสนองความถี่ได้ในช่วง 59.93 ไปจนถึง 119.9 เฮิรตซ์ค่ะ
เป็นไงคะ รู้จักกันไปแล้วนะคะกับ MA/Digi.Q ค่ะ ทีนี้นะคะคุณผู้ชมบอกว่าแหมอยากเห็นหน้าตาจริงๆกันบ้างนะคะ อยู่นี่แล้วค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าการทำงานของเขาเนี่ยนะคะ ง่ายมากๆเลยเพียงแค่ปุ่มเดียวนะคะ สามารถทำงานได้หลายแบบแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่ในตัวเดียวแค่สัมผัสปุ่มเดียวทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ สิ่งพิเศษของเขาเนี่ยตามที่เอื้องได้บอกไปแล้วในช่วงแรกนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย subwoofer output นะคะ หรือว่าจะเป็นนี่เลย volt meter นะคะที่มีอยู่ในตัวเขาการทำงานแบบ digital อีกมากมายเลยที่เอื้องบอกว่าแหมนำมาฝากคุณผู้ชมยังไม่ครบนะคะ ถ้าอยากรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขามากไปกว่านั้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะเป็นเว็บไซต์ของเราที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน อยากรู้จักตัวตนแท้จริงของเขาสามารถเข้าไปดูได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะอยากจะชมรายการของเราในทุกๆ สัปดาห์นะคะ สามารถชมได้เช่นเดียวกันค่ะกับเว็บไซต์นะคะ www.caraudiomedia.net แค่คลิกมาเจอหน้าช่อเอื้องแน่นอนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้หมดหน้าที่ของช่อเอื้องแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ